สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของ TSPweakman อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็อยู่กับเกม valheim เหมือนเช่นเคยครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน <laughs> ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับ ก็คือหาบอสมังกรอยู่นี่แหละท่านผู้ชม แต่ว่ามันหาไม่เจอสักทีครับ วันนี้ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร มันหาไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่ว่าจะมาขอแนะนำวิธีการย้ายแร่ แบบไม่ต้องขนกลับบ้าน <laughs> พอนึกออกไหมครับ ก็คือแร่ปกติเราจะไม่สามารถเข้า portal ได้ใช่ไหมครับ แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องเข็นมันกลับบ้านอ่ะ <laughs> ก็คือดูตอนนี้ผมอยู่นี่นะ ปึ๊บอยู่ตรงนี้นะครับของแผนที่ แต่ว่าบ้านผมอยู่ตรงนี้เลย home 2เห็นไหมครับ มันจะเข็นก็ลำบากถูกไหมฮะ มันจะไกลเกินไปนิดนึง ทีนี้ก็ ผมจะมีวิธีที่มาแนะนำท่านผู้ชมกันนะครับผม อย่างแรกท่านผู้ชมต้องเปิดวาร์ปไว้ที่บ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไป ปึ๊บ <coughs> ผมจะทำประมาณนี้ครับ ในการล่าบอสก็คือผมจะเปิดวาร์ปแบบเฉพาะกิจไว้1วาร์ปที่บ้านนะครับ ก็คืออันนี้แหละ ปึ๊บ พอเราเปิดใช่ไหมสร้างปึ๊บ แล้วก็จำ tag ไว้นะครับ พอเราก็เดินไปเรื่อยจนกว่าเราจะเจอบอส <laughs> ปึ๊บ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นวิธี <coughs> การย้ายแร่เฉยๆนะครับ ปึ๊บ อ่ะ พอ ท่านผู้ชมเดินไปเจอแล้วไปเจอภูเขาที่กำลังจะขุดแร่กันนะครับ ก็ มาสร้างวาร์ปไว้ก่อนปึ๊บ แล้วก็ทำที่เก็บของไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องขนแบบท่านผู้ชมขุดแล้วก็มาใส่กล่องไว้ พอจะขนก็ให้ขนทีเดียวนะครับ อ่ะ ทีนี้สมมุติว่าท่านผู้ชม ขุดได้พอที่เราจะต้องเอากลับแล้ว อันนี้คือที่ผมขุดไว้นะครับ เนี่ยนี่ปุ๊บ ผมก็เก็บมาใช่ไหม ปุ๊บ อยู่ในตัวแบบนี้นะ ปุ๊บ <coughs> ท่านผู้ชมก็ ใส่ไว้ในตัวแบบนี้ครับ ใส่ไว้ในตัวแบบนี้ แล้วก็ logout ออกครับ อันนี้ก็คือ world หลักที่ท่านผู้ชมเล่นถูกไหมฮะ นี่คือโลกหลักที่ท่านผู้ชมเล่นนะครับ แล้วก็กด logout นะครับ กด logout ออกไปเลย ทีนี้ท่านผู้ชมก็กด start game แล้วก็สร้างอีกโลกหนึ่งขึ้นมานะครับ กด new ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ชื่อตามท่านผู้ชมต้องการเลย แต่ผมตั้งไว้ว่า item warp <laughs> โอเค พอสร้างเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เข้า login ในโลกนี้ครับ หมับเข้าให้ แต่ว่าแร่อยู่ในตัวของโลกหลักนะ นึกออกไหมครับ ใส่ในตัวไว้ก่อน แล้วก็วาร์ปมาโลกที่2อ่ะปึ๊บ พออยู่ในตัวปุ๊บ เราจะเอาของในตัวเราเนี่ยไปฝากไว้ใน หีบของโลก2ก่อนนะครับ อ่ะรอมันโหลดเกมแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ก่อนจะไปดูกันอีกทีหนึ่งผมก็ฝากให้ท่านผู้ชมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้มีคลิปดีๆแล้วผมจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่ง โอเค ท่านผู้ชมกดแล้วใช่ไหม <laughs> ผมรู้ท่านผู้ชมกดแล้ว ใครกดแล้วก็ขอบคุณมากนะครับผมอ่ะ ตอนนี้ แร่ก็อยู่ในตัวเราแล้วนะครับจากโลกหลักของเราปุ๊บท่านผู้ชมก็เอาแร่นี้ใส่ไว้ใน โลกที่2ท่านผู้ชมก็มาสร้างบ้านแล้วก็ ทำที่เก็บของกันก่อนนะครับ อ่ะ พอท่านผู้ชมใส่เรียบร้อย ให้ท่านผู้ชม logout ออกจากโลกที่2นะครับ มา เอาไปเลย ปึ๊บ นี้พอจะนึกออกแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมก็กลับมาที่โลกหลักของเราอันนี้คือโลกหลักของผมนะปึ๊บ ใส่เข้าไป ปึ๊บ หลายๆท่านอาจจะรู้วิธีนี้แล้วนะครับแต่ก็ มาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้เผื่อคนที่ยังไม่รู้ก็ สามารถนำไปใช้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นขุดแร่หรือว่าการออกเดินทางสำรวจอะไรก็แล้วแต่ครับก็คืออย่างน้อยต้องให้ท่านผู้ชมเปิดวาร์ปไว้ที่บ้าน1ครั้งก่อนฮะแล้วก็นำของที่สามารถเปิดวาร์ปได้ตลอดติดตัวไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมทีนี้เรากลับมาโลกหลักแล้วใช่ไหม ให้เราเอาตัวละครในโลกหลักเนี่ยกลับไปที่บ้านนะครับ ดู นี่คือวาร์ปไปที่บ้านนะครับ อ่ะมาแล้วอันนี้คือบ้านของผมนะครับอยู่ตรงซ้ายมือที่ผมบอกโฮม2ถูกไหมฮะ แต่ว่าแร่ที่ผมขุดอยู่ตรงนี่เลยนี่ตรงแร่นี่ นี้นะฮะ ปึ๊บทีนี้ผมก็จะเอาตัวไปวางไว้ตรงที่เก็บแร่ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ให้เรา login อีกครั้งหนึ่งไอ้ logout อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป login ในโลกที่2ไปหยิบแร่มา นึกออกไหมฮะ <laughs> หลายคนน่าจะนึกออกแล้วล่ะ อ่ะ logout จากโลกหลักนะครับ แล้วก็ไป เข้า โลกที่เราเก็บแร่เอาไว้ มันอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ผมว่าน่าจะดีกว่าขนแร่กลับบ้าน <laughs> ผมรอมาแล้วแบบคือผมเล่นกับเพื่อน3คนคือแบบพอขุดเสร็จปุ๊บโอ้โหได้เป็นร้อยเลยโคตรดีใจแต่ว่าการเดินทางกลับไปที่บ้านนั้นมันนานกว่ามากครับ ก็เลยมาเจอวิธีนี้ใน Community Steam นะครับก็เลย เอามาเผยแพร่กันนะครับ โอเคมาแล้วทีนี้ท่านผู้ชมก็ หยิบ แร่ใส่ไว้ในตัวนะครับ จะเอาอะไรไปก็ใส่ไว้ในตัว อุ้ย หมูอูส เราดื้อ <laughs> นี่ก็คือแร่ black metal นะครับ ที่ผมไปเก็บไว้ปึ๊บ นี่คือโลกหลักที่เราเก็บไว้นะครับ แล้วก็มาใส่ไว้ในตัวแบบนี้นะ จากนั้นก็ log out ครับ แล้วก็ไป login ในโลกหลัก <laughs> มันจะดูสับสนนิดนึงนะครับ แต่พอเราทำได้สักทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะคล่องแล้วครับปึ๊บ ปึ๊บ เข้ามาในโลกหลัก ทีนี้ของก็จะอยู่กับตัวเรา สักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม <laughs> ใครเล่นกับเพื่อนแล้วแหลกบ้างไหมครับ พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ <laughs> ผมกับเพื่อน3คนไม่สามารถเล่นด้วยกันได้บางทีแบบมันแหลกเกินจะมันเกินจะบรรยายครับ บางทีต้องแยกเล่น พอแยกเล่นปุ๊บมันก็เสียความรู้สึกนะ เพราะว่าเรามาเล่นกับเพื่อนอะ ทีนี้พอเราวาร์ปมาโลกหลักของเราก็จะอยู่กับตัวเราครับ ตรงเห็นไหม ง่ายนิดเดียวครับ ผมว่าดีกว่าการ เห็นแน่นอน จากนั้น เราก็ทำการเก็บหรือว่ารอเอาไปหลอมอีกทีนึง ปึ๊บแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ในการขนย้าย แร่นะครับ วิธีก็จะประมาณนี้ หรือว่าท่านผู้ชมที่มีเทคนิคดีๆกว่านี้ สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยนะครับ ก่อนจากกันไปผมก็ ขอร้องท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ TSP ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะ เจอ ตำแหน่งบอส <laughs> เพราะว่าผมหานานมากเลยครับ จนหาแบบผมว่าจะทำคลิปในการล่าบอสใช่ไหมทีนี้พอมันหาไม่เจอเนี่ยกลัวมันจะระยะเวลานานเกินครับ ก็เลยอ่ะ ท่านผู้ชมน่าจะติดแต่การฟาร์มแร่ก็เลยนำวิธีนี้มาเผยแพร่กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผิดพลาดประการใดผมขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ